อาม่า
อะไร
อาม่าเห็นกางเกงแม็กซิมัสเบ๊นป่ะเบ๊นใส่ประจำเมื่อวานยังใส่อยู่เลยอ่ะ
กูไม่รู้อ่ะกูเห็นมันขัดขัดกูเลยเอาไปทิ้ง
โอ้โหเกงยีนขาดเบ๊นอ่ะ อาม่าเกงบ้าเลยดอกพลอยอย่างงี้แล้วผู้หญิงที่ไหนจะเอาเบ๊นวะเนี่ยแม็กซิมัสเบ๊นอ่ะไอ้ที่มันเท่ๆยีนที่เบ๊นใส่ประจำขาดอ่ะขาดตรงเนี้ย
เอาแม็กซิมัสอ่ะ
เท่ๆอ่ะ
เอาเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวกูหาดู
มาเอาไปไหนถามจริงๆครับ
นะเดี๋ยวกูหาดูสิโอ้ยโอ้ แม็กซิมัสนี่อ่ะ
ไอตัวนี้แหละนี่แหละนี่แหละ นี่ไงที่เบ๊นบอกมันขาดเท่ๆอ่ะ
เอาไปนะแล้วก็อย่าพูดมากนะ
ครับ
ไอ้ควายเดี๋ยวท่าน
โอ้กอดทีอาม่าโอ้ย
จะได้นอน
โหสุดยอดมาก
มึงอ่ะเนี่ยเจ้าชั่วไม่เกรงใจหน้ามึงนะหน้ามึงนะอย่างกับไอ้ผีอ่ะไม่สวยด้วยไม่หล่อด้วยแล้วมึงจะไปจีบสาวมึงคนนึกเป็นคางคกวะฮะไอ้ควายเอ้ยไปเหอะไปเหอะกูขี้เกียจพูดกับมึงแล้วกูปวดหัว